War และอาจจะแบนหนักขึ้นด้วยเรื่องของหัวเว่ยผมว่ามันยิ่งทำให้กระทืบเศรษฐกิจให้แย่ลงไปอีกทีหนึ่งอันเนี้ยพี่ทีมมองว่าว่าไงบ้างครับ
ครับก็อันเนี้ยเห็นด้วย แต่ระยะอีกระยะหนึ่งสำหรับผมนะ ที่มีมากกว่าคำว่าต้นทุนก็คือ
อะไรเรากิน
อืม
ความมั่นคงของประเทศ
เอ็ง
สมมตินะผมบอกว่าเอ้ยผม
เอ็งเห็นอกเอ็งไหมเนี่ย อกเอ็งนี่กินไปเยอะมากนะ
เคย ซื้อ
เอ็งจะเอาอะไรอีก
อ่าสมมติผมเคยซื้ออาหารจากไทยอ่ะผมเป็นประเทศหนึ่งเคยซื้ออาหารจากไทยเคยซื้อเทคโนโลยีจากอเมริกา
เอ็งจะไม่บินเหรอฮะ
เคยซื้อเครื่องมือแพทย์จากจากอเมริกาจากจีน
ฮะ
ปัญหาก็คือถ้าคุณมีเหตุการณ์แบบนี้หนึ่งเรื่องไวรัสนะสองเรื่อง trade war เข้ามาอีกแปลว่าบางทีผมอาจจะสั่งสินค้าจากประเทศเหล่านี้ไม่ได้
ฮะ อ่ะเต้นเต้น ดึงดึงเออออกกำลังกายนะอ่ะอ่ะ
ถ้าถามผมผมจะทำยังไง ผมจะลงทุนนะ
อืม
สร้างอาหาร อาจจะแพงกว่าสั่งซื้อ ผมก็ต้องทำ
อ่ายกขึ้นยกลง
สร้างแหล่งอาหาร ลงทุนในเครื่องมือในการวิจัย
ป้อนอาหารก็ป้อนให้มันแน่น ๆนะครับ
คุณพูดง่ายๆคือสิ่งที่จำเป็นในความมั่นคงของประเทศอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้ซื้อทั้งหมดแล้วผมจะยอมลง
แน่นพอประมาณนะไม่ใช่แน่นจนล้นเดี๋ยวมันสำลักนะครับ
ยอมให้คนบริโภคแพงเพราะถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยโอ้โหขาดน้ำมันไม่ได้อย่างเงี้ยคุณมาบล็อกตัดเส้นทางน้ำมันผมประเทศตาย
นี่ป้อนเสร็จแล้วก็เล่นเล่นกันเล่นกัน
อืม
มันคือการเปิดจุดอ่อนให้ แล้วตัวมันไม่ใช่เรื่องของการคนมาบังคับด้วยนะ
โอ้ดูมัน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 
มันเป็นเรื่องของ supply chain ครับ อย่างเกิดโควิดอย่างเงี้ยมันขนส่งไม่ได้
ไปเข้ากรง
ต่อไปผมเชื่อว่าเงินเฟ้อในบางมุมจะเกิดขึ้น